พระมาลัยไปนรกสวรรค์ ตอนที่สอง โปรดนรกปาณาติบาต คือผู้ขาดเมตตากระทำปาณาติบาต ฆ่าสัตว์ผู้มีคุณโดยตรงหรือโดยอ้อมเป็นต้น ให้เสวยกรรม ข้าพเจ้าก็ถามทุกข์ที่มนุษย์ทุกรูปทุกนามจะพึงได้รับ คือทุกตอนเกิด ทุกตอนแก่ ทุกตอนเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกตอนตาย แล้วก็ทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละขอรับ ข้าพเจ้าเคยถามว่า ตอนเจ้าเป็นมนุษย์ เห็นเด็กเล็กๆ นอนอยู่ในผ้าอ้อมเลอะเทอะจมขี้จมเยี่ยวบ้างไหม ครั้นเขาตอบว่าเห็น ข้าพเจ้าก็ซักต่อไปว่าเจ้าเห็นแล้วคิดยังไงบ้าง เขาตอบว่าไม่ได้คิดอะไรเลย ข้าพเจ้าพยายามซักถามอีกสองสามครั้ง เพื่อจะให้เขาเกิดความสังเวชในชาติทุกข์ มีสติระลึกถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตมนุษย์ เขากลับย้อนเอาว่า ก็เห็นเด็กเล็กเด็กแดงจะต้องคิดให้เป็นกังวลทำไม เสียเวลาเปล่าๆ ข้าพเจ้าเห็นว่าเขาผู้นี้ไม่มีสติ มีความประมาทในชาติธรรม เป็นคนใช้ไม่ได้ แต่กระนั้นยังให้โอกาสเขาต่อไปอีกว่า เจ้าเห็นคนแก่หนังเหนียว เดินถือไม้เท้างกงกเงินเงินบ้างไหม เขากลับย้อนถามเอาอีกว่า จะไปคิดให้เสียเวลาทำไม ข้าพเจ้าเห็นว่าเขาผู้นี้ไม่มีสติ ประมาทในชราธรรม เป็นคนใช้ไม่ได้อีกตามเคย ข้าพเจ้าได้ให้โอกาสถามเขาต่อไปอีกว่า เจ้าเห็นคนป่วยบ้างไหม และเห็นแล้วคิดอะไรบ้าง เขาก็ตอบอย่างฉะฉานตามเคยว่า คนป่วยนะหรือ เคยเห็นมาเสียนับไม่ถ้วน แต่เห็นแล้วจะคิดถึงทำไม ขยะแขยงเต็มทน ตกลงเขาผู้นี้ก็ยังไม่มีสติ ประมาทในพยาธิธรรมอีกอย่างหนึ่ง ข้าพเจ้าได้ถามเขาต่อไปว่า เจ้าเคยเห็นคนตายบ้างไหม และเห็นแล้วคิดอะไรบ้าง เขาตอบว่า เห็นนะเห็นหรอก แต่จะไปคิดทำไมให้เสียเวลา มีแต่กลัวจะมาหลอกเอาเท่านั้น ตกลงเขาก็ยังไม่มีสติ ประมาทในมรณธรรมอีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้าได้ถามเขาต่อไปเป็นครั้งสุดท้ายว่า เจ้าเคยเห็นคนถูกลงโทษ เฆี่ยนตีประหารบ้างไหม เขาตอบอย่างเหนื่อยหน่ายว่า โอ้ย เห็นมาเยอะ แต่จะให้คิดถึงนะหรือ ป่วยการ นอกจากจะสมน้ำหน้ามันเท่านั้นเอง ก็เป็นอันว่า เขาไม่มีสติพิจารณาสังขารธรรมให้เกิดความสังเวชใจ มัวแต่ประมาทมองไม่เห็นภัยในความเกิดแก่เจ็บตาย และการเวียนว่ายตายเกิดประการใดเลย เขาถูกบาปหนาปิดบังด้วยปัญญาไว้ คนเช่นนี้จะปราณีไม่ได้ ควรที่จะโยนลงกระทะทองแดง เอาหอกแหลมแทงให้ดิ้นพล่านไปทันทีดีกว่า จริงไหมพระคุณเจ้า พระมาลัยพยักหน้า ก็จริงอยู่หรอก แต่ทว่าเท่าที่ท่านบอกทั้งหมด ยังไม่เห็นตอนไหนบ่งบอกว่าท่านมีเมตตาปราณีดังที่คุยไว้เลย มีแต่แสดงความโหดร้าย หาแง่จะลงโทษเขาอยู่ท่าเดียวเท่านั้นเอง พระคุณเจ้าจะกรุณาอธิบายหน่อยได้ไหมว่า เมตตาปราณีมีลักษณะอย่างไร ยมพบาลย้อนถาม ลักษณะของความเมตตาปราณีก็คือ การสำรวมจิตมั่นอยู่ในความรักใคร่ สนิทสนมเอ็นดู สงสารในสัตว์ไม่เลือกหน้าอย่างมั่นคงนะสิท่าน ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้ามีความรักใคร่สัตว์นรกอย่างเต็มเปี่ยมอยู่แล้วนี่ท่าน พระคุณเจ้า แต่ท่านเอาแต่สั่งลงโทษสัตว์นรก อย่างนี้จะเรียกว่าความรักใคร่ได้อย่างไร มันขัดกันอยู่นะท่านยมพบาล ยมพบาลหัวเราะ พลางตอบอย่างฉะฉาน พระคุณเจ้ายังเข้าใจข้าพเจ้าผิดอยู่นั่นเอง เอาละ ทีนี้จะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ พ่อแม่ครูอาจารย์ ตามธรรมดาย่อมรักใคร่ในบุตรและลูกศิษย์มาก พยายามเลี้ยงดูอย่างทนุถนอม และสั่งสอนวิชาการให้อย่างดี แต่เมื่อบุตรนั้นประพฤติผิดก็ดุด่าเฆี่ยนตี อย่างนี้พระคุณเจ้าจะตำหนิว่าพ่อแม่ครูอาจารย์พวกนั้นขาดเมตตาปราณีหรือเปล่าขอรับ เปล่าหรอกท่าน พ่อแม่ครูอาจารย์พวกนั้นทำไปด้วยความรักใคร่ความเมตตาปราณีต่างหาก ข้าพเจ้าก็เช่นเดียวกัน สัตว์นรกพวกนี้กระทำผิดก็จำต้องลงโทษ เพื่อให้สำนึกตัว และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้วยความเมตตาปราณีพวกเขาแท้ๆ ข้าพเจ้าจึงทำ พระเถระได้ฟังเหตุผลของเจ้านรก ก็หมดสิ้นความสงสัย ไม่พูดว่ากระไรต่อไป จนยมพบาลถามขึ้น พระคุณเจ้าลงมาเมืองนรกนี่ ได้เดินตรวจดูทั่วหรือยังขอรับ ยังเลยท่าน เพียงแต่ผ่านๆสามสี่แห่งเท่านั้น หากท่านจะพาเดินชมให้ทั่วสักหน่อย ก็จะเป็นการดีมาก อาตมาจะได้บันดาลให้ชาวโลกข้างบนเห็นด้วย แหม ถ้าอย่างนั้นก็วิเศษขอรับ พระคุณเจ้า เอาละ ข้าพเจ้าจะพาพระคุณเจ้าไปตระเวนให้ทั่วเดี๋ยวนี้แหละ และยังไงก็ขอให้พระคุณเจ้าช่วยเปิดให้ชาวโลกเห็นจนครบถ้วนให้ได้ พวกเขาจะได้กลัวไม่กล้าทำบาปกันต่อไป มนุษย์เดี๋ยวนี้ก็ดื้อด้านกันเหลือเกินพระคุณเจ้า อ้าว แล้วท่านไม่กลัวว่างงานหรือ พระมาลัยแกล้งย้อน อ๋อ ว่างงานเพราะไม่มีคนตกนรกนะหรือพระคุณเจ้า ยมพบาลหัวเราะร่วน ข้าพเจ้าจะไปกลัวทำไม ในเมื่อไม่มีคนมาตกนรก จนนรกต้องล้มเลิกไป ข้าพเจ้าก็ได้ขึ้นสวรรค์หมดกรรมเท่านั้นเอง หมายความว่าทุกวันนี้ท่านยังมีกรรมเวรอย่างนั้นหรือท่าน นั่นมันของตายขอรับพระคุณเจ้า ทุกวันนี้ข้าพเจ้ามีทั้งกรรมเวรและมีทั้งบุญกุศล ครึ่งหนึ่งเป็นเทวดา อีกครึ่งเป็นสัตว์นรก พระคุณเจ้ารู้ไว้เสียด้วยเถอะ ท่านพูดอย่างนี้ทำให้อาตมางงใหญ่ โปรดอธิบายต่ออีกสักหน่อยเถอะ ก็หมายความว่า ข้าพเจ้ามีความสุขเยี่ยงเทวดาทั้งหลายเพียงครึ่งเดียว ส่วนอีกครึ่งหนึ่งต้องมาวุ่นวาย ทรมานสังขาร สอบสวนคดีความ ตัดสินลงโทษสัตว์นรกอยู่ในดินแดนโลกันอย่างนี้แหละท่าน อ๋อ อย่างนั้นเองหรอกหรือ พระมาลัยเพิ่งจะถึงบางอ้อตอนนี้ เอาละ ขอให้อาตมาได้รบกวนถามเพียงเท่านี้เถอะ ต่อไปนี้ช่วยพาอาตมาไปเที่ยวชมนรกดีกว่า อาตมามาที่นี่หลายครั้ง แต่ไม่เห็นทั่วสักที ยมพบาลว่าพลางลุกขึ้น จากแท่นออกเดินนำหน้า พาพระเถระจากเมืองมนุษย์เที่ยวชมเมืองนรกโดยไม่รอช้า ดินแดนลงโทษสัตว์นรกแห่งแรกที่ยมพบาลพาพระมาลัยไปชมนั้น เป็นภูเขาหินลูกใหญ่สองลูก เป็นเครื่องหมาย ซึ่งภายในภูเขาลูกนี้มีเครื่องยนต์กลไกอยู่ภายใน สามารถให้เคลื่อนมากระทบบดขยี้สัตว์นรกที่เข้าไปอยู่ในระหว่างกลาง ให้แหลกละเอียดได้อย่างน่าอัศจรรย์ หากจะเปรียบง่ายๆ ก็ไม่ต่างอะไรกับหีบ ที่หีบอ้อยสดให้น้ำอ้อยให้อ้อยออกมานั่นเอง ในช่วงเวลาที่ยมพบาลพาพระเถระไปถึงนั้น เป็นเวลาเดียวกับที่สัตว์นรกผู้ตกเป็นทาสกรรมหลายต่อหลาย กำลังถูกผู้คุมจับพุ่งเข้าไปในภูเขายนต์ และถูกภูเขาเคลื่อนมาบดขยี้เนื้อตัวอย่างไม่ปราณีปราศัย ต่างก็ส่งเสียงร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัส จนกระทั่งร่างแหลกเหลวเป็นจุนวิจุนไป ไม่มีเสียงจะร้องต่อไปนั่นแหละ ภูเขาทั้งสองจึงเคลื่อนตัวออกจากกัน แล้วผู้คุมก็จับคนใหม่พุ่งเข้าไปแทน เช่นนี้เรื่อยไป เป็นที่เสียวไส้สยดสยอง ขนลุกขนพอง แก่ผู้ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมากทีเดียว นี่เองชีวิตของผู้ตกเป็นหนี้กรรม ต้องยอมเสวยทุกขเวทนาชดใช้ไป แม้ว่าความทุกขเวทนาดังกล่าว จะแสนสาหัสยิ่งกว่ากรรมที่ตนทำไว้เพียงใดก็ตาม ทางเดียวคือยอม ยอมก้มหน้ารับมันต่อไปจนกว่าจะหมดสิ้น ที่นี่เรียกยันตปสารนรกพระคุณเจ้า ยมพบาลเอ่ยทำลายความเงียบขึ้น หลังจากที่ปล่อยให้พระมาลัยนิ่งมองด้วยความสมเพชเวทนาอยู่เป็นเวลานาน เป็นนรกย่อยๆที่ใช้ลงโทษสัตว์นรกผู้มีกรรมเล็กๆน้อยๆขอรับ กรรมเล็กๆน้อยๆ พระมาลัยทวนคำ หมายความว่ากรรมประเภทใดล่ะท่าน ก็จำพวกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตด้วยการใช้เครื่องทรมานประการต่างๆ เช่น จับสัตว์ใส่เครื่องบดทั้งๆที่ยังเป็นๆอยู่นั่นแหละ พระคุณเจ้ายมพบาลตอบ คนพวกนี้เห็นชีวิตสัตว์อื่นเป็นเครื่องเล่น การร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดของสัตว์อื่น แทนที่จะก่อให้เกิดความเวทนาสงสาร กลับทำให้พวกเขาเกิดความครึกครื้น สนุกสนาน ประการหนึ่งว่าได้ฟังเสียงดนตรีอันไพเราะ ครั้นตัวเขาตายจึงมาพบกับความทุกขเวทนาเช่นนี้ขอรับ แหมน่าสงสาร นี่เป็นเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการของเขาแท้ๆ พระมาลัยครางเสียงเศร้า แล้วนี่เมื่อไหร่พวกเขาจะพ้นกรรมเสียทีเล่าท่าน ก็หลายปีขอรับ ทั้งนี้ต้องแล้วแต่กรรมที่เขาทำไว้ มากหรือน้อยเท่าใดเป็นเกณฑ์ ใครทำไว้มากก็ต้องได้รับโทษนาน ใครทำน้อยก็รับโทษไม่นาน โดยการตายแล้วเกิดมาถูกโยนเข้าไปในภูเขายนต์อีกเช่นนี้อยู่เรื่อยๆ จนกว่าจะสิ้นกรรม เออ นิมนต์ไปดูที่อื่นเถอะขอรับ ยังมีอีกเยอะแยะ เดี๋ยวจะไม่ทั่ว ยมพบาลว่าพลางเดินนำหน้าพระมาลัย ไปยังแดนทรมานต่อไป สักครู่ก็มาถึงหน้าประตูบานใหญ่ ซึ่งปิดสนิทอยู่ตรงกลางกำแพงเหล็กมหึมา ที่ล้อมรอบบริเวณภายในประตูนั้นไว้อย่างมิดชิด และมั่นคงแข็งแรงสี่ด้าน หลังจากกำปั้นอันใหญ่ของยมพบาลเคาะกึกกึกที่บานประตูสองครั้ง บานเหล็กใหญ่ก็เผยออกต้อนรับ และทันทีที่ยมพบาลก้าวหน้านำไป ปีศาจร่างผอมกระหล่อง ผิวดำสนิทราวกับถ่าน ซึ่งเฝ้าอยู่ด้านในประตู ก็ผุดลุกขึ้น แสดงความเคารพเจ้าแห่งนรกอย่างรวดเร็ว ยมพบาลพยักหน้านิดหนึ่ง แล้วเดินนำหน้าพระมาลัยเข้าไปข้างใน ชั่วครู่ก็มาถึงขอบสระน้ำอันกว้างใหญ่ และเปี่ยมด้วยน้ำใสสะอาดดุจตาตั๊กแตน พอดีขณะนั้นปีศาจร่างใหญ่สองสามคนกำลังจับสัตว์นรกลงกลางสระอย่างไม่ปราณีปราศัย สัตว์นรกได้แต่ร้องโอดโอย เรียกให้ช่วยลั่น ครั้นแล้วเมื่อร่างของเขาโครมลงน้ำ เสียงร้องก็เงียบหายไป และสักครู่ร่างของมันก็ลอยทื่อขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำอย่างไร้ชีวิตจิตใจ มิใช่แต่เพียงเท่านั้น ยังมีอีกหลายตนซึ่งถูกจับโยนลงในสระ และดับดิ้นสิ้นใจ พาร่างลอยขึ้นมาเหนือน้ำเช่นเดียวกัน ที่นี่เรียก สีตละนรก พระคุณเจ้า ยมพบาลอธิบาย หมายถึงนรกที่มีน้ำเย็นที่สุดกว่าแห่งใดทั้งสิ้น หากจะเรียกให้ทันสมัยหน่อย ก็ว่าแดนน้ำเย็นมหาภัยขอรับ แล้วพวกสัตว์นรก ทำกรรมอะไรไว้จึงได้มารับโทษที่นี่เล่า พระมาลัยซักต่อไป สัตว์นรกพวกนี้เมื่อชาติก่อนชอบผลักคนหรือสัตว์ให้ตกไปจมน้ำตาย โดยเห็นเป็นของสนุกสนานหรือเกมกีฬาอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละพระคุณเจ้า ยมบาลตอบ แล้วพาพระเถระออกจากแดนน้ำเย็นมหาภัยไปดูที่อื่นต่อไป ชั่วเวลาต่อมายมบาลก็พาพระเถระมายืนอยู่หน้าประตูเหล็กมหึมา ที่ปิดสนิทอยู่ตรงกลางกำแพงเหล็กหนา รายล้อมปิดอาณาบริเวณภายในทั้งสี่ด้าน อย่างเดียวกับแดนน้ำเย็นมหาภัย ซึ่งเพิ่งจากมาเมื่อครู่นี้ จะแตกต่างไปก็เพียงแต่ใหญ่และสูงกว่าเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากที่ยืนรีรอการเปิดรับจากข้างในเพียงชั่วเวลาเล็กน้อย ฉับพลันทันใด ที่บานประตูเหล็กมหึมานั้น เปิดอ้าออก เจ้าแห่งนรกก็พาพระเถระเดินผ่านประตูเหล็กอีกชั้นหนึ่ง เข้าไปถึงสนามหญ้าเขียวขจี ซึ่งมีลานกว้างใหญ่อยู่ข้างใน และถัดไปเป็นสระน้ำใสสะอาด ดานดาษด้วยดอกบัวชูช่อไสว มีฝูงปลาตัวน้อยใหญ่แหวกว่ายอยู่ ดูน่ารื่นรมย์และสมควรที่จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ มากกว่าจะเป็นแดนอันหฤโหด ดูเหมือนจะไม่ช้านานเท่าใดนัก ที่พระมาลัยถูกพามาหยุดยืน ดูเหมือนจะไม่ช้านานเท่าใดนัก ที่พระมาลัยถูกพามาหยุดยืนอยู่ริมสระนั้น ท่านก็สังเกตเห็นสัตว์นรก รูปร่างผอมโซเหลือแต่กระดูก ราวกับอดอยากมานานนับปีฝูงหนึ่ง วิ่งกรูกันมาจากห้องขังใหญ่ที่มุมสนามหญ้าด้านโน้น และพอมาถึงสระน้ำ ต่างก็แย่งกันกระโจนลงกินน้ำ อย่างคนกำลังกระหายหิวเป็นที่สุด เพียงครู่เดียว เมื่อต่างคนต่างได้ดื่มน้ำจนอิ่มแปร่พุงกลางสมใจอยากแล้ว ก็พากันขึ้นจากสระมานอนแพร่หราอยู่สนามหญ้ารอบๆ เป็นการพักเหนื่อยเอาแรง ไม่มีใครรู้ว่าน้ำที่ตนดื่มกินเข้าไปนั้น จะกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำลายตนในภายหลัง